ดีครับ
ดีค่ะ
วันนี้เรามา ร้านอาหารที่คุณยายพามาบ่อยนะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับคุณแม่คุณน้อง แล้วก็คุณยาย
แล้วก็คุณยาย
แล้วก็คุณพ่อด้วยครับ
วันนี้ช่องเจ๊หมวยพาเที่ยวนะคะวันนี้ถือโอกาสดีพาครอบครัวมาทานข้าวนะคะก็คือร้านประจำพวกเขานะคะก็คือเขาจะชอบมาทานร้านข้างบ้านเองค่ะไม่ได้ไกลนะคะแต่หมวยก็จะพาลูกๆเด็กๆและหลานมาทานเอาแล้ว ลูกสาวเป็นไงคะ ถามลูกสาวก่อนว่าของโปรดเขาอะไรคือของโปรด มีอะไรของโปรด
กุ้งเผาค่ะ
กุ้งเผาแล้วอะไรอีกคะ
แล้วก็ต้มยำ
อาหารที่นี่เป็นไงรสชาติเขา
รสชาติอร่อยนะคะ
อร่อยอันนี้เจ้าของร้านไม่ได้จ้างสักบาทนะคะแต่เรา present ให้เลยนะคะ
ปลาแซลมอน
พุดลังแลนด์ปลาแซลมอนเอาเฮียไนท์โฆษณาเลยครับเป็นไง
มาม่า
คะ กินได้เลยค่ะกินได้เลยลูกกินได้เลย
น้ำ
กินไปเลย อันนี้เราก็ ทำ อยู่กันแบบครอบครัวง่ายๆนะคะแล้วก็วันว่างจะให้ความสุขกับเด็กๆนะคะก็
ทำดี
พาลูกๆหลานมาทานข้าวกันนะคะ เฮียไนท์อาจารย์ไปให้แม่ไปเลยใช่ไหม นี่ คือจานจบ
เอาไป
วันนี้เรามาแบบครอบครัวกันนะคะมา กันครบทีมวันนี้
ป่ะ
อาหารที่นี่นะคะน่านั่งมากบรรยากาศดีนะคะเดี๋ยวเราจะเตือนให้ดู
ข้าว
บรรยากาศเขาดีมากนะคะที่นี่ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศ
ยังมาอยู่
ไปเรียกพ่อมาลูกไปเรียกพ่อมาทานข้าวไป
ได้สั่งข้าว
เอาแม่ลืมสั่งไปสั่งไป ไป
บรรยากาศตรงนั้นมีทุ่งนาด้วย
วันนี้ก็มาครอบครัวนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะที่นี่เฮียไนท์เป็นไงครับบรรยากาศ
วิวสวยมาก
วิวสวยมากนี่ เป็นไงอาหารอร่อยไหมคะน้องดิฟอาหารอร่อยไหมคะลูก
ไอเออ
อร่อยนะคะ นี่นะคะ คลิปก่อนนี้ออกกับ
ปลาแซล
หลานชายก็
ใหญ่จัง
มีคนคอมเมนต์เข้ามาเยอะนะครับนี่ของโปรดของเขาอ้าวอร่อยอร่อย
เราจะมาจิ้มซอสโชยุกันนะ
กินกับอะไรครับ ชิม นี่นะคะ เป็นไง
อร่อยครับ
มาม่าอันนี้อะไร วาซาบิ
อย่าไปแตะนะลูกมันเผ็ดยังกับพริกเผ็ดกว่าพริกอีกลูก
จะเสร็จจมูก
วาซาบินี่นะ
บาซาบิค่ะบาซาบินะคะน้องวิปครีมนะคะนี่หลานสาวนะคะ นี่นะคะคลิปที่แล้วมีคนถามว่าทำไมไม่เห็นหน้าหลานสาวเลยนี่นะคะวันนี้มาแล้วนะคะ คลิปที่แล้วมีแต่พี่ชายเขาเฮียไนนะคะอันนี้ มาทั้งแก๊งค่ะวันนี้ วันว่างก็จะทานอาหารกับครอบครัวเป็นไงคะเฮียไนท์บอกท่านผู้ชมสิรสชาติ
นะมียากันยุงด้วย
รสชาติของปลาแซลมอน ไม่คาวเลยครับสดมาก
ของโปรดใครของโปรดหนูด้วยใช่เปล่าครับ
ครับ มันจะมีความนุ่ม นุ่มไม่เหนียวครับ กรุบๆด้วย
<laughs> ถามน้องสิน้องกินไหมน้องกินไหม <laughs> เขาไม่ทานนะ ทานได้อันนี้ของโปรดน้องวิปครีมก็คืออันนี้นะคะทอดมันกุ้งใช่ไหมคะ โปรดไหมคะ อันนี้เป็นไฟรายอันนี้ของกินประจำตัวอันน่าดูกินคำใหญ่โชว์ท่านผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้หมวยพามาเที่ยวแบบครอบครัวนะคะวันนี้
ใช้อันนี้ได้ไหม ได้ค่ะลูก
นี่นะคะ ที่นี่คือ ร้านประจำของครอบครัวเรานะคะก็มาทานบ่อยค่ะ ก็ไม่ได้ไกลจากบ้านหมวยนะคะนี่มีทุ่งนาด้วยนะคะนี่ข้างๆมีทุ่งนาเป็นไงคะท่านผู้จัดการอาหารที่นี่อร่อยไหมคะ แซ่บหลายโอ้ นี่ มีไหนเสิร์ฟน้ำแข็งเลยครับตักน้ำแข็งให้ทุกคนครับ นี่นะคะ นี่บรรยากาศร้านเขาดีนะคะ บรรยากาศร้านเขาดีมากเลย
น้ำแข็งลง้
เจาของร้านไม่ ได้จ้างนะคะนี่เจ๊หมวยพามาเที่ยวคือเที่ยวทุกที่นะคะ แต่อันนี้เป็นร้านใกล้ๆบ้านหมวย
พิมเอาน้ำแข็งด้วยไหม
ไม่ไกลจากบ้านหมวยนะคะ คือบรรยากาศดี นี่ค่ะนั่งอยู่คุณลูกเขยนะคะ มีโซนให้นั่งเล่นส่วนตัวแล้วก็มีเปด้วยนี่ข้างหลังน้องวิปครีมมีเปด้วยนะคะ
มีมาโยกด้วย
นี่มาโยกด้วยไหนมาโยกอยู่ไหนคะโอ้มาโยกอยู่ตัวนู้นอยู่ใกล้ๆพ่อหนูใช่ไหม อันนี้ก็ นี่นะคะดูเป็นตัวอย่างนะคะน้องไนท์เนี่ยเขาจะเป็น ไปกินร้านไหนก็ช่างนะคะเขาจะ เสิร์ฟอาหาร
น้ำมันน้ำแข็งหมด
เสิร์ฟอะไร สั่งใหม่เลยครับเปิดไฟค่ะเปิดไฟสั่งน้ำแข็งค่ะ ที่นี่เขาต้องเปิดไฟนะคะนี่ไฟตรงนี้ <laughs> พอเปิดไฟแล้วเดี๋ยวพนักงานเขาจะมาค่ะ
เอาน้ำครบไหม
พอเปิด เดี๋ยวพนักงานเขาก็จะมา อาหารที่นี่ก็คืออร่อยถูกปากนะคะ ราคาก็แพงอยู่นะคะ <laughs> จะบอกว่าถูกก็ไม่ใช่นะคะเพราะว่า มันก็ต้องตามราคาอยู่แล้วค่ะอย่างปลากระพงนี่ ก็ตัว300กว่าบาทนะคะ กุ้งนี้ ก็ ถ้าเขาย่างให้เขาเผานี่ก็อยู่ที่ เป็นพันนะคะ ครึ่งกิโล600กว่าบาทนะคะ เอาน้ำแข็งเพิ่มค่ะ นี่นะคะ เด็กๆก็จะทานอาหารกัน
เป็นฟราย
เป็นไฟ นี่นะคะ เป็นไงครับ อะไรอร่อยมาก อะไรถูกปากมากที่สุดครับเฮียไนท์
กุ้ง
กุ้ง
ไม่ใช่ปลาแซลมอนเหรอ
ไม่ใช่ปลาแซลมอนหรอกเหรออันนี้มีแซวด้วยมีแซวด้วย น้องสาวเขาแซวนี่นานๆที่จะได้ยินเสียงน้องวิปครีมนะคะ นี่นะคะ จะอนาคตจะส่งเข้าวงการปั้นเป็นนางงามนางสาวไทยคนต่อไปนะคะ แต่ปีไหนไม่รู้นะคะ เนี่ย ส่งโดยเจ้หมวยพาเที่ยวนี่แหละค่ะ คุณยาย <laughs> นี่ รู้สึกว่าคุณลูกสาวนี่หิวข้าวจะ
หล่อที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราจะขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ ชิวๆนะคะ ครอบครัวทุกคนแฮปปี้นะคะ ใครมีครอบครัวก็ รักดูแลครอบครัวให้ดีนะคะ ป่ะคลิปนี้เราจบแค่นี้ น้องไนท์สวัสดีท่านผู้ชมและฝากช่องด้วยครับ
สวัสดีครับ ฝากช่องเจ้หมวยพาเที่ยวนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วย
จ้า
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
นานๆจะมีทีขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ